สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องสังวาลพารวยครับผมเมื่อนี้มาแล้วครับ สิ้นสุดการรอคอยครับผมพี่น้อง FC จากศรีสะเกษส่งข่าวมาแล้วครับผม เลขปู่ขาวเง่าแปดศอกมาแล้วครับพี่น้องครับ ซึ่งเมื่อนี้มีการจัดงานครับผมที่วัดครับผม วัดที่ปู่องค์ปู่ขาวอยู่ครับผมพี่น้องได้ส่งแนวทางมาให้แอดแล้วครับ พี่น้องครับ ได้สามตัวตรงๆมาอีกแล้วครับผม กับสองตัวครับพี่น้องน่าติดตามครับ เพราะว่าเขามาแล้วสองงวดงวดที่แล้ว เลขฝันเอ่อของลูกศิษย์ครับผม คืออาจารย์แมวครับผม ลูกศิษย์ผู้เป็นผู้เป็นร่างทรงนะครับเนาะบอกว่าเลขฝันแปดหกสามครับผมพี่น้องครับ ผมก็ไปมักแปดหกสี่คือเก่าแหละครับพี่น้อง เสียดายครับผมนะงวดนี้เอาไหมครับ แก้ตัวไหมครับผมพี่น้อง บางที่เลขที่เฮามักกอาจสิบ่ออกก็ได้ครับผม เลขที่เฮาบ่มัก มักจะออกเนาะพี่น้องเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยเด้อพี่น้องครับผม ทางช่องกับเป็นแค่สะพานบุญเป็นแค่แนวทางครับผม ที่นำเสนอให้ FC พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนเด้อครับผมอ่ะไปเบิ่งกันเลยครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ มาครับผมมาตามแนวทางครับ พี่น้องครับ FC เนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับ FC ศรีสะเกษครับผม เป็นแค่แนวทางครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมมั่นใจเกินครับ เพราะว่าช่วงเขาพรรษาครับบ่เขารุดมาหลายงวดครับผม กลับมาเขาสองงวด ตั้งแต่งวดสี่สามครับผม งวดที่แล้วเขาสามตัวตรงๆครับผม เขาตัวร่องครับผม ตัวเด่นรอบแรกว่าเขาครับ เขาเลขฝันครับผมงวดนี้ก็ได้มาแล้วครับผม บน ผู้บอกงวดนี้เลขน่าจะมาหามครับผม หางแรกครับ สี่ สาม สี่ครับผม มีเลขสองตัวนะครับ เลขสองตัวมีสองหางครับผม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้าครับผม อีกหางหนึ่งครับพี่น้อง ตัวนี้รอบแรกครับมีสองรอบพี่น้อง รอบแรก เป็นเลขนิมิตเลขฝันครับผมบ่ได้เข่าส่งครับผมเป็นเลขนิมิตเลขฝันด้วยกันครับ อีกหางหนึ่งครับผม อาจารย์แมวบอก ขันซี สามสี่บ่มา สิมาตัวนี้ครับผม มีสองหางครับผม นี่ครับ อันนี้รอบแรกครับผม เลข เลขฝันครับผมแต่ว่าแอดมักครับ พี่น้อง ผมมักตัวนี้ครับตัดเลนก็ได้ครับผม อย่าลืมตัดเลนพี่น้อง สี่สามสามสี่ครับอย่าลืมเด้อพี่น้องครับผม สามสี่ สี่สาม สองสี่สี่สองครับผม กลับตัวด้วยครับผม กันบนกันล่างพี่น้องครับ เลขบกี้หางครับผม แต่เน้นๆกับตัวนี้ครับ แอดมักตัวนี้ครับผมพี่น้อง ลงวันที่ครับ อ๋อวันที่สองครับผม วันที่สองเดือนหนึ่ง หกแปดครับ นะพี่น้องครับผมแคปหน้าจอครับ เอฟ ซี ศรีสะเกษ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายครับผม เดี๋ยวผมจะตามเลขให้ครับผม เลข ปูขาวครับ เลขของปูครับผม ผมลืมเขียนปู่ขาวครับ เขียนไว้ตรงไหนดีเลขปู่ขาว ปูขาวครับ อ ออาจารย์แมวครับ ปู่ขาวครับผม ปู่ขาวของ องค์ปู่ขาวยาวแปดศอกครับผม อ่ะ พี่น้อง เป็นเลขนิมิตครับผม งวดที่แล้วก็ เป็นเลขนิมิตที่คล้ายๆกันกับ ตัวนี้ครับ โค้งสุดท้าย เดี๋ยวจะผมจะตามโค้งสุดท้ายให้ครับพี่น้อง ฝากทางช่องด้วยครับผม ฝากช่องสังวาลพารวยด้วยครับผม นำเสนอแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากครับผม ฝากกดติดตามไปด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาด คลิปดีๆเด็ดๆครับผม ตัวเลขเด่นๆสินำมาเสนอครับผมพี่น้อง โชคดีรับปีใหม่ครับ ขอให้มีเงินมีทองครับผม ได้โชคได้ลาภจากปู่ขาวครับผมพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม